สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอผู้นำกับการขับเคลื่อนเกษตรอัจฉริยะนะครับ โดยผมนะครับภรัณยู ชาญนรานะครับ นิสิตจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ในปัจจุบัน การเกษตรไทยกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ จากเกษตรแบบดั้งเดิมที่พึ่งพาแรงงานและประสบการณ์ มาสู่เกษตรอัจฉริยะหรือ Smart Farming ที่ใช้เทคโนโลยีและข้อมูลเข้ามาช่วยในการเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน และทำให้การเกษตรมีความยั่งยืนมากขึ้น อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะมีเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังต้องอาศัยผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ที่สามารถชี้ทิศทาง สร้างแรงบันดาลใจ และพาคนในชุมชนก้าวไปข้างหน้าร่วมกันได้ เกษตรอัจฉริยะหรือ Smart Farming คือรูปแบบการทำการเกษตรที่นำเทคโนโลยีสมัยใหม่และนวัตกรรมดิจิทัลมาใช้ร่วมกับการจัดการฟาร์ม เพื่อให้เกิดความแม่นยำ ประหยัด ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งแตกต่างจากการเกษตรแบบดั้งเดิมที่อาศัยประสบการณ์หรือแรงงานคนเป็นหลัก โดยในปัจจุบันเรามักจะเห็นเทคโนโลยีต่างๆ ที่นำมาใช้ในการเกษตรมากขึ้น เช่น การใช้โดรนในการพ่นน้ำหรือพ่นยา ระบบรดน้ำอัตโนมัติ การใช้แอปพลิเคชันในการเก็บข้อมูลของดินและอื่นๆ ต่อไปนะครับเป็นบทบาทของผู้นำในการขับเคลื่อน 1. การมีวิสัยทัศน์ ผู้นำเนี่ยต้องมองเห็นทิศทางอนาคตของการเกษตร เข้าใจว่าเทคโนโลยีและนวัตกรรมสามารถช่วยแก้ไขปัญหาได้อย่างไร และสามารถกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนให้ชุมชนหรือองค์กรก้าวไปในทิศทางเดียวกันได้ 2. การถ่ายทอดและการแบ่งปันความรู้ ผู้นำควรเป็นต้นแบบที่พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ และถ่ายทอดต่อให้สมาชิกในชุมชน เช่น การอบรมสาธิตการใช้โดรน การใช้งานเซ็นเซอร์ หรือการเก็บข้อมูลการเพาะปลูก 3. การติดตามและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผู้นำเนี่ยต้องคอยติดตามผลการใช้เทคโนโลยี และประเมินว่าได้ผลจริงหรือไม่อย่างไร หลังจากนั้นเนี่ยผู้นำนะครับควรนำข้อมูลที่ได้เนี่ยมาปรับปรุงแก้ไขให้เหมาะสม รวมถึงขยายผลไปยังพื้นที่อื่น 4. การสร้างการยอมรับและแรงจูงใจ ผู้นำต้องอธิบายให้เกษตรกรเข้าใจถึงประโยชน์ของการใช้เทคโนโลยี เช่น การลดต้นทุน การประหยัดแรงงาน หรือเพิ่มผลผลิต เพื่อให้คนในชุมชนเนี่ยยอมเปิดใจและพร้อมทดลองใช้แนวทางใหม่ๆ 5. การเป็นผู้ประสานงานและสนับสนุน ผู้นำควรทำหน้าที่เชื่อมโยงกับหน่วยงานรัฐ สถาบันการศึกษา หรือภาคเอกชน เพื่อหาความรู้ เงินทุน และทรัพยากร มาช่วยเสริมการพัฒนาเกษตรอัจฉริยะในพื้นที่ 6. การสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ผู้นำที่ดีเนี่ยต้องไม่ทำงานเพียงลำพัง แต่ควรสร้างเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ วิสาหกิจชุมชน และพันธมิตรด้านเทคโนโลยี เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนา ต่อไปครับจะเป็นตัวอย่างของ Smart Farming นะครับ โดยจะเป็นโครงการเกษตรอัจฉริยะในแปลงนาข้าวจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยมีกลุ่มเกษตรกรนะครับนำแนวคิด Smart Farming มาใช้นะครับ โดยใช้ IoT Sensor นะครับติดตั้งในแปลงนา เพื่อวัดความชื้นในดินและอุณหภูมินะครับแบบเรียลไทม์ ข้อมูลเนี่ยจะถูกส่งเข้ามือถือหรือคอมพิวเตอร์ของเกษตรกร ทำให้รู้ได้ทันทีนะครับว่าต้องใช้น้ำเมื่อไหร่และต้องใช้น้ำปริมาณเท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องรดน้ำตามความเคยชินแบบเดิม นอกจากนี้เนี่ยยังมีการใช้โดรนเกษตรนะครับ เพื่อพ่นปุ๋ยและยาป้องกันศัตรูพืชอย่างแม่นยำ ช่วยลดการใช้สารเคมีเกินความจำเป็น และประหยัดเวลาแรงงานไปได้หลายชั่วโมงเลยครับ ขณะเดียวกันข้อมูลผลผลิตและสภาพดินเนี่ยก็จะถูกเก็บรวบรวมเป็น Big Data ไว้นะครับ เพื่อวิเคราะห์แนวโน้มการเพาะปลูกในรอบถัดๆไป เช่น การเลือกพันธุ์ข้าวที่เหมาะกับสภาพดินหรือฤดูกาล ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ต้นทุนการใช้น้ำเนี่ยลดลงกว่า 30% ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น และคุณภาพข้าวนะครับดียิ่งขึ้น ถือเป็นตัวอย่างอย่างชัดเจนนะครับ ว่าการนำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในการเกษตรเนี่ย ต้องมีผู้นำเป็นผู้ขับเคลื่อนควบคู่ไปด้วย จากที่ได้เห็นกันนะครับ การเกษตรอัจฉริยะเนี่ยไม่ใช่เพียงเรื่องของเครื่องมือหรือเทคโนโลยี แต่หัวใจสำคัญเนี่ยคือผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ กล้าคิดกล้าลงมือ และสามารถพาคนในชุมชนเนี่ยก้าวไปด้วยกันได้นะครับ หากมีผู้นำที่เข้มแข็งและพร้อมปรับตัว เกษตรกรนะครับก็จะมั่นใจและเปิดใจในการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆครับ ดังนั้นการพัฒนาเกษตรไทยนะครับให้ก้าวสู่อนาคต ไม่ได้ขึ้นอยู่กับนวัตกรรมเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับการที่มีผู้นำที่เป็นแรงบันดาลใจ เป็นผู้ประสานงาน และเป็นพลังขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง เกษตรอัจฉริยะนะครับจึงจะเกิดขึ้นได้จริงและยั่งยืนครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ